ก็สวัสดีนะครับอ่า ลูกค้าใน YouTube ครับหรือว่าเป็น เอฟ ซี ครับช่องของเรานะครับวันนี้ร้านปอปฐมแทรกเตอร์กำแพงเพชรก็มีสินค้ามาแนะนำอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ <coughs> ครับเป็นตัว ยี่แปดศูนย์แปด นะครับตัวนี้เป็นตัว ยี่สิบแปด แรงนะครับ ยี่แปดศูนย์แปด เป็นตัวระบบเดียวกับ สามสี่ศูนย์แปด ลักษณะจะคล้ายกันนะครับตัวนี้ ผิดกันแค่กระบอกกระบอก ลูกสูบนะครับตัวนี้ ซี ซี จะน้อยกว่านะฮะก็ลักษณะทั้งทั้งเสื้อเกียร์ทั้งอะไรต่างๆครับเป็นพวกปั๊มหรือว่าเป็นพวกเกียร์เป็นท่อนท้ายครับก็จะคล้ายสามสี่จะเหมือนสามสี่นะครับผิดกันแค่อาจจะมีเพาเบรกครับเพาเบรกเล็กเฉยๆนะครับตัวนี้ลักษณะตัวนี้จะคล้ายสามสี่เลยครับยางครับเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาใหม่สี่เส้นเลยนะครับตัวนี้เป็นยางขอบเดียวกับสามสี่แล้วนะครับตัวนี้คือลักษณะทรงเหมือนสามสี่นะครับแต่ว่าแรงเครื่องเป็นยี่สิบแปดอยู่ครับตอนนี้ราคาผมเปิดมาไม่แรงนะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับตอนนี้ มาเป็นอุปกรณ์ตัวเปล่านะครับตัวนี้อุปกรณ์ไม่มีนะครับราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับลูกค้า อ่ะเดี๋ยวผมมาไล่ดูเรื่อยๆนะครับแต่รถผมก็เยอะอยู่นะตอนนี้ อ่ารถตัวนี้นะครับเป็นตัว ผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ผลิตที่ญี่ปุ่น ยางสี่เส้นหายห่วงนะครับยางสวยนะครับระบบไฟครับระบบไฟก็ ครบทุกดวงนะครับตัวนี้ระบบไฟท้ายสองข้างครับไฟยกเลี้ยวสปอตไลท์นะครับครบนะครับตัวนี้ครบ ครับแล้วก็ตัวนี้ผมเปลี่ยน ซีลแขนยกนะครับเป็นโอลิงแขนยกให้นะครับสีเดิมนะครับตัวนี้สีเดิมนะฮะเนี่ยฮะ ครับก็จะมีรอยถลอกบ้างนะครับเป็นรถไล่นะครับตัวนี้เป็นรถไล่ พี ดี โอ ก็ยังไม่ได้เปิดซีลเลยนะครับเนี่ย พี ดี โอ ดีครับ พี ดี โอ เจ้าของเดิมไม่ค่อยได้ใช้นะครับตอนนี้ไม่ได้ใช้เลยนะฮะ ก็สีเดิมนะครับลูกค้าก็ ดูดู ดูง่ายนะครับตัวนี้ สาวล่มก็ไม่ผุนะครับตัวนี้เป็นรถไล่นะครับ จากของลานนะครับตัวนี้รถไล่จากของลานนะฮะ นี่ฮะก็ ตัวนะครับผมจะเน้นเป็นสีเดิมหมดนะครับนี่ฮะ ลูกมาร์กนะครับลูกมาร์กตัวนี้นะฮะ สี่ สี่ตัวเลยนะครับตัวนี้ผมตัดเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับตัวนี้ใส่ตัดให้เปลี่ยนสลักใหม่ให้นะครับตัวนี้ ตัวนี้ เกลียวนะครับหมุนได้ปกตินะครับผมเช็คผมล้างเกลียวให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้โซ่ข้างก็ ปกตินะครับ เนี่ยฮะ ปกติได้หมุนได้หมดใช้งานได้เลยครับตัวนี้ไฮดรอลิกดีนะครับไม่ต้องกลัวนะครับไม่มีกระตุกนะฮะ ครับลูกค้าถ้าจะ ต้องการเป็นอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นโรตารี่ครับโรตารี่ก็เพิ่ม สองหมื่น บาทนะครับเป็น ผานห้าผานหกก็มีนะครับผานหกก็เพิ่ม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หรือจะเป็นตัวตัดหญ้าก็ สองหมื่น บาทนะครับเป็นตัวตัดหญ้าใหม่นะครับตัวนี้ ครับก็สามารถที่จะเลือกอุปกรณ์ใส่ได้นะครับ ครับตัวนี้นะฮะเนี่ย สี โซนพักหลังครับผมพ่นให้หมดครับพ่นให้ใหม่หมดนะครับตัวนี้ ครับพ่นให้ใหม่หมดนะครับเพราะว่ารถไล่ครับมันมีรอยถลอกมาเยอะนะครับขีดข่วนมาเยอะ ก็เลยผมก็พ่นให้ใหม่ครับแล้วก็เคลือบ แลกเกอร์ของ ทู เค รถยนต์ให้ให้ให้หมดเลยนะครับตัวนี้ ครับตัวนี้ก็จะเป็นสีเดิมนะครับฝากระโปรงสีเดิมผมก็เคลือบของอ่า ทู เค ให้นะครับเคลือบตัวนี้ครับไม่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 ต้องกลัวซีดนะครับไม่ต้องกลัวซีดกลัวลอกครับเพราะว่าเป็นของรถยนต์นะฮะแต่ว่า เครื่องนะครับ พวกเครื่องพวกอะไรนี่ผมจะเน้นสีเดิมหมดนะครับนี่ฮะ อ่าท่อนคลัตช์ตัวนี้เคยเปิดมาแล้วนะครับต่อเป็นสีเดิมนะครับตัวนี้ ท่อนคลัตช์เคยเปิดมาแล้วนะฮะนี่ฮะ เสื้อเครื่องตัวนี้ก็เดิมนะครับนี่ สีเดิมหมดเลยนะครับนี่
อ๋อหมดลายนี้แล้วใช่ไหม
อ่าครับตัวนี้เครื่องนะครับลูกค้าเดิมเปิดมาแล้วนะครับแต่ก็แน่นครับแน่นไม่มีไอนะครับตัวนี้เครื่องมีเปิดมาแล้วนะครับอ่าท่อนคลัตช์ก็เปิดมาแล้วอย่างที่ผมบอกนะครับตัวนี้ อ่าตัวนี้ ตัวยี่สิบแปดเล็งผลิตญี่ปุ่นนะครับมีเหล็กถ่วงมาให้สามก้อนนะครับเหล็กถ่วงหน้าสามก้อนนะครับเดิมเป็นรถไล่นะครับตัวนี้ อ่าเนี่ยฮะยางก็สวยสี่เส้นครับชุดเพลาหน้าตัวนี้ อ่าผมเช็คให้หมดทุกอย่างนะครับเช็คหมดทุกอย่างนะครับตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นเฟืองเป็นลูกปืนนะครับเป็นไอ้อ่าลูกหมากนะครับตัวนี้ก็ผมเช็คให้แน่นแล้วครับไม่ต้องกลัวนะครับลูกค้า อ่าพร้อมใช้งานนะครับตัวนี้เอาไปพร้อมใช้งานเลยนะครับราคาก็ไม่แรงนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับสามารถส่งได้นะครับก็ค่าขนส่งหรือต่อรองไงก็โทรคุยกันได้นะครับ เนี่ยนะฮะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นระบบเกียร์นะครับระบบเกียร์ เป็นระบบเกียร์สี่ สี่เกียร์หลักนะครับแล้วก็เกียร์เกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับก็จะเป็น ตัวนี้ตัวว่างนะครับเดินหน้านะครับเดินหน้าเดินมีเดินหน้าช้านะครับแล้วก็เดินหน้าเร็วนะครับ แล้วก็ถอยหลังจะเป็นถอยหลังช้าอย่างเดียวนะครับ ครับอ่า ตัวนี้นะครับก็เป็นเกียร์หลักใส่คาไว้เลยนะครับใส่คาไว้เลยก็ไปเล่นตัวนู้นนะครับเดินหน้าถอยหลังแล้วนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวดึงขึ้นจะเป็นสองเพลานะครับกดลงจะเป็นปลดเป็นสองเพลาเป็นเพลาเดียวนะฮะ อ่าตัวนี้นะครับจะเป็นตัวปรับหางไฮดรอลิกนะครับให้ลงช้าหรือลงเร็วนะครับ ถ้าให้ลงเร็วก็ปรับ ย้อนเข็มนาฬิกานะครับถ้าอยากให้ลงช้าก็ปรับตามเข็มนาฬิกานะครับตัวนี้ก็เป็น control อ่า control หางหลังนะครับตัวนี้ control หางหลังแล้วก็มีตัวล็อกตัวนี้ตัวล็อก ครับแล้วก็ตัวนี้เป็น พี ที โอ นะครับมีสอง สองรอบนะครับเป็นรอบ อ่าสี่ร้อยไอ้ห้าร้อยสี่สิบกับ เจ็ดร้อยห้าสิบครับมีสองรอบนะครับตัวนี้ ครับ ตัวนี้ครับอีกอย่างนะครับเป็นตัวล็อกล็อกล้อครับ ล็อกล้อหลังคู่นะครับให้ฟรีพร้อมกันนะครับตอนติดลมนะฮะ อ่าครับผม เกียร์จะประมาณนี้นะครับลูกค้าเบาะ ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเบาะ อ่าชั่วโมงการทำงานตัวนี้ไม่ต้องดูนะครับลูกค้าชั่วโมงขาดมาครับตัวนี้ พันสาม ครับชั่วโมงขาดมานะครับตัวนี้ขาดมา อ่ะเดี๋ยวผม ให้ดูรอบๆคันก่อนนะครับตัวนี้ อ่านี่ฮะสภาพประมาณนี้นะครับลูกค้าไม่ผุนะครับเป็นรถไล่นะครับเป็นรถไล่ไม่ผุ อ่านี่ฮะยางสวยสี่เส้นนะครับ ก็จะมีอ่ากล้องน้ำมันโซล่าผม เปลี่ยนกล้องให้ใหม่แล้วครับไล่แล้วให้ใหม่แล้วน้ำมันเครื่องตัวนี้ยังนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวคลัตช์นิดนึงครับตัวนี้ ตัวนี้คลัตช์นะครับก็ ยังดีนะครับตัวนี้ ผมตีให้ใหม่แล้วนะครับตรงนี้ เนี่ยไม่ขูดนะครับถ้าเกิดว่ารวมนะครับจะขูดนะฮะตัวนี้ ผมเปลี่ยนบูทคลัตช์ให้แล้วนะครับ อ่าครับผมเดี๋ยวมาลองดู เปิดฝากระโปรงดูนะฮะ อ่านี่ครับ เปิดฝามาแล้วนะครับดู ฝาสูบครับตัวนี้มีรอยประแจขันนะครับที่ฝาวาล์วครับ ฝาเครื่องก็เปิดมาแล้วนะครับตัวนี้ แต่ก็ อ่า ปกตินะครับใช้งานปกติ นี่ฮะก็สวยๆครับสีเดิมนะครับตัวนี้ อ่านี่ฮะเสียเดิมครับ ปั๊มกับปั๊มเดิมนะครับตัวนี้ ผมเปลี่ยนในลูกปืนยอยพวงมาลัยให้นะครับตัวนี้ เปลี่ยนให้แล้วนะครับตอนแรกมันหนักนะฮะ ครับก็สวยๆนะครับตัวนี้ก็เอาไปใช้งานได้เลยครับไปตัดหญ้าครับตัวนี้ตัดหญ้าดีมากนะฮะ เดี๋ยวผมจะลอง ติดเครื่องให้ดูนะครับติดเครื่องให้ดู ติดง่ายนะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับ หมุนได้เลยนะครับพวงหมุนได้เลยนะครับ อ่าหมุนไวหมุนเบานะครับตัวนี้ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ อัตราเร่งดีนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมเร่งให้ดู เสียงเครื่องเพราะๆนะครับตัวนี้เพราะอยู่เครื่องนิ่มนะฮะ นี่นะครับสีเครื่องก็เดิมๆนะครับตัวนี้เดิมๆเร่ง ตัวนี้เครื่องไม่มีไอนะครับเครื่องไม่หลวมนะครับตัวนี้ อ่าเครื่องแน่นดีนะครับ ครับแล้วก็ดูหม้อน้ำครับเดี๋ยวดูรอ วาล์วน้ำเปิดสักแป๊บนึงนะฮะ วาล์วน้ำเปิดอ่าท่อจะร้อนนะครับ นี่ครับตอนนี้วาล์วน้ำเปิดแล้วพี่เพราะว่าความร้อน ได้ที่แล้วนะครับ อ่าตัวนี้นะครับหม้อน้ำปกตินะครับ เพราะว่าเราต้องดูด้วยนะครับว่า การกระชอกของน้ำนะครับขึ้นมานะครับ บางบางบางคนไม่รู้นะครับว่า น้ำจะกระชอกขึ้นมาได้นะครับ ดูพยายามดูว่าฟองอากาศมีขึ้นหรือเปล่านะครับ นี่ฮะ ประมาณนี้นะครับตอนนี้ ก็น้ำปกตินะครับ อ่านี่ครับ อ่าตัวนี้นะครับก็รถหลักน่าจะเป็นปีห้าหนึ่งนะครับตัวนี้มีเล่มทะเบียนนะครับตัวนี้มีเล่มทะเบียนนะครับ ก็ลูกค้า จะซื้อรถครับก็ ดูดีๆนะครับมีหลายร้านนะครับมีหลาย หลายที่หลายร้านหลายบริษัทครับที่ให้บริการลูกค้าอยู่ในขณะนี้ครับลูกค้าต้องดูด้วยนะครับว่าลูกค้าซื้อไปแล้วลูกค้าต้องไปทำอะไรเพิ่มหรือเปล่าตัวนี้ผมรับประกันให้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นยางตัวนี้ยางก็ลูกค้าก็เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับตัวนี้ เขาเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เลยนะครับสี่เส้นเลยนะครับตัวนี้เป็นยางของสามสิบสี่แล้วนะครับ ก็ใส่กันได้เลยนะครับตัวนี้ก็ผมก็เช็คระบบไฟระบบรั่วซึมให้หมดทุกจุดนะครับเพราะว่าผมจะถอดหรือเหลือเหลือแต่ตัวนะครับตัวนี้เหลือแต่ตัวถอดกรอบสีส้มออกหมดทุกชิ้นนะครับตัวนี้หมดทุกชิ้นนะครับถอดล้อถอดเช็คซิลรั่วซึมให้หมดทุกจุดนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับ ครับ อ่า ตัวนี้นะครับลูกค้าผม จะดูแลเรื่องอะไหล่ให้นะครับคือผมรับประกัน อ่ารับประกันนะครับรับประกันดูแลเรื่องอะไหล่ให้ อ่าผมจะรับประกันเสื้อสูบนะครับฝาสูบครับเพลาหน้าครับทั้งชุดนะครับตัวนี้ อ่าปั๊มไฮดรอลิกนะครับตัวนี้ผมรับประกันให้ครับครับมีปัญหาอะไรก็ถ้าเกิดเป็นเป็นที่ผมบอกคือผมจะซื้อให้ครับลูกค้าซื้อให้แต่ว่าค่าช่างอะไรลูกค้าก็ต้องออกเองนะครับถ้ามีปัญหาในในในภายหลังที่ ซื้อจากผมไปนะครับภายในหนึ่งเดือนนะครับลูกค้า เราก็ดูแลจุดใหญ่ๆให้ลูกค้าได้ได้มั่นใจขึ้นนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็ราคาค่อนข้างแพงไปเยอะฝาสูบก็เกือบ สองหมื่น แล้วนะครับปั๊มไฮดรอลิกก็เป็นหมื่นนะครับ อ่าตัวนี้ครับเสื้อสูบนี้ยิ่งแพงนะครับก็เราก็ดูแลให้นะครับบางที่ซื้อมาเสื้อสูบแตกลูกค้าก็ไม่รู้ครับ อ่าเวลาใช้งานจริงๆความร้อนขึ้นน้ำไหลออกมาพ่อค้าไม่รับนะครับมีมีเยอะนะครับตัวนี้ พ่อค้าแถวอ่า วันนั้นลูกค้าจะเอารถมาเทิร์นผมครับไปซื้อมาจากบุรีรัมย์นะครับพ่อค้ารายใหญ่ ก็ ก็เป็นตัว เอ็ม หกสิบ นะครับเสื้อแตกเลยนะครับ เขาเขาเขาไม่รับผิดชอบนะครับตอนนี้ผมก็ดูแลให้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าอ่าตัวนั้นเขา เขาขายเขาขายมาก็เน้นขายอย่างเดียวนะครับผมเองผมจะเน้นคุณภาพรถนะครับ ครับอ่าไม่ไม่ว่าจะเป็นรถอ่าราคาระดับนี้หรือว่าราคาหลัก สองแสน สามแสน สี่แสน ขึ้นไปผมก็จะเน้นคุณภาพให้ลูกค้าได้ไปใช้ครับเพราะว่าผมเอง ก็ทำนาเหมือนกันครับลูกค้าผมก็ทำนาเหมือนกันครับผม ก็อยากจะให้ชาวไร่ชาวนาครับเอาไปใช้งานได้มีประสิทธิภาพนะครับเพราะว่าผมเองก็ สงสารนะครับเพราะว่าราคาข้าวราคาพืชผลผลิตตอนนี้นะครับมันก็ตกต่ำเยอะอยู่ครับเพราะว่า อ่าแล้วกว่าจะให้ได้เงินแต่ละบาทครับลูกค้าก็ดูนะครับ ก็ผมดูแลให้ครับตัวนี้ราคาไอ้ราคานี้ก็ไม่แพงนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ก็ไม่แพงนะครับราคานี้ อ่าอุปกรณ์มีให้หมดนะครับถ้าลูกค้าต้องซื้อเพิ่มนะครับก็จะเป็นโรตารี่หรือผานไถ หรือว่าจะเป็นตัวตัดหญ้าครับตัวนี้ตัวตัดหญ้าก็ดีนะครับไปตัดหญ้าก็ใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าเครื่องอะไรดีหมดนะครับก็จะมีอ่าข้อเสียตรงนี้ครับจะมีตอนวิ่งวิ่งเกียร์สี่นะครับบนถนนถนนดำนะครับถนนวิ่งไวนะครับจะมีเสียงเสียงหอนบ้างนะครับตัวนี้ ก็จะถ้าเป็นเกียร์ทำงานนะครับทำในไร่ในนาในอะไรนี่ก็จะไม่มีนะครับก็ปกติไม่มีเสียงครับแต่จะมีจะมีในรอบไวนะครับตัวนี้ ในรอบไวก็จะมีเสียงหอนบ้างนะครับก็ไม่ไม่ไม่แปลกนะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้นะครับลูกค้า ไม่ไม่ถือว่าน่าเกลียดมากนะครับ อ่ะวันนี้ผมจะให้เดี๋ยวให้ช่างมาลองสตาร์ทแล้วก็ลองขับเคลื่อนดูครับ